Yes, very good. Very good. Coming, coming nice. Yes, yes, Coming. Hey, Gummy, Charlie, Charlie, big, big, Okay. little, yeah. Charlie. Ah, okay. าลูกใหญ่มากว้าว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 อลไร ไม่ใช่ขาโอ้กามินอยู่นี่เลยไม่ต้องเขินโหตายมาเลยมาเลยเอ้ไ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 อ้โมรี่ติดชรลีล้วังมีหึงมีหึงอยู่เล้อชาร์ลีชาร์ลีฮิเอร์ิเอร์โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอโทษขอโอโอโทษๆอโทษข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 อโทขอโทษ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 ขออโทษขอโชษขอโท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 ษขอทษขทษขอโทษขอโท yeah me wait wait